ชม วันนี้พ่อบ้านพาทำไปเลยจะพาไปเปลี่ยนไฟเลี้ยว ในรถยี่ห้อโตโยต้า 2014นะครับ ไปดูการเปลี่ยนการถอดไฟเลี้ยว วิธีการเปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนง่ายมากครับ จะมีน็อตตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับ วิธีการทำก็ มีกุญแจ ตัวแหวน ตัวเดียวเองครับ ในการทำนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการ ถอดยางก่อนเลยครับ ถอดทางประตูออกก่อนเลยครับ เราใช้เป็นมือออกมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เราก็จะมาถอดน็อต ตัวที่หนึ่ง กับตัวที่สองนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจถอด ตัวเดียวครับ ตัวนี้ตัวแหวนตัวเดียวครับถอดเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวที่สองนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็พยายามถอด พยายามดึงออกมาดึงตรงๆนะครับดึงเข้าหาตัวนะครับอย่าไปแงะนะครับดึงตรงๆดึงตรงมาตรงๆเข้าหาตัวนะครับหยิบมาตรงๆให้หลุดแล้วครับ ครับ เห็นไหมครับมันจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับ แล้วก็มีเขี้ยวสองอันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟถอยไฟหรี่นะครับ และตัวนี้คือหลอดไฟเลี้ยวของเรา เราต้องได้วิธีถอดเราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับดังกึ๊บนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาดังกึ๊บนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เวลาถอดออกมานะครับ เราก็ต้องกดออกมานิดนึงแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมครับ ออกมาแล้วนี่นะครับ เราดูวิธีการว่าขาดไม่ขาดเราดูไส้มันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ทำการ ซื้อมาใหม่แล้วครับ แล้วตัดแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะครับ ในราคาไม่กี่สิบบาทนะครับถ้าเราเองทำเองได้นะครับ แล้วเวลาใส่นะครับ ต้องดู ให้ตรงเขี้ยวนะครับ และใส่ตรงเขี้ยวแล้วกดลงนิดนึง หนีร่องนิดนึงแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา ลงกึ๊บ ครับ แล้วก็ใส่ตามร่อง เดี๋ยวตามร่อง แล้วก็ใส่ลงไป หมุนทวนตามเข็มนาฬิกานะกึ๊บ โอเคนะครับ เรียบร้อยละตอนนี้เราก็ใส่เข้าที่เดิมเพื่อนๆดูนะครับ จะมีเดือยมีเขี้ยวสองอันนะครับ ก็ใส่เข้าไปในที่ แล้วก็ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเสร็จแล้วครับ ประกอบอะ ใส่ในเขี้ยวครับ ต้องดูให้ตรง เสร็จแล้วครับ ใส่ให้ตรงนะครับต้องดูเห็นง่ายๆครับ โอเคง่ายๆเราก็ต้องใส่ยางก่อนนะครับ ใส่ยางก่อนนะครับเนี่ย ใส่ยางเรียบร้อยนะครับจับให้ดีนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ พยายามดูเกลียวให้ตรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูเกลียวแล้วก็ดัน เอาโฟมใส่เข้าไปใน ตรงๆนะครับให้ดูเกลียวให้ดีนะครับเนี่ยพอได้ลงเข้าเกลียวปุ๊บ เราก็ดันเข้าไปปุ๊บ เข้าที่แล้วเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ลงรูตรงรู นะครับตัวนี้ตรงกับรูด้านล่างครับ ดูครับ ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็ใส่น็อตไว้ที่เหมือนเดิม ตัวที่หนึ่งใส่แล้วครับ ตัวที่สองใส่นะครับ เอาตามขันเลยครับ ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมกดความเรียบร้อยนะครับว่าจะเป็นยางและเป็นประกอบนะครับ ต้องให้แน่สนิทนะครับ จากนั้น ต่อไปนี้เราก็ จะมาตรวจสอบกันว่า จะติดใช้ได้เหมือนเดิมดีไหมครับ เรากดไฟเลี้ยวไว้นะครับ เราดูว่าไฟจะ ติดได้เหมือนเดิมนะครับโอ้ติดแล้วแจ่มด้วย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ทำง่ายๆ ไม่ต้องไปจ้างช่างทำเองด้วยตัวเองที่บ้าน จากคลิปนี้พ่อบ้านพาทำไปเรื่อย ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปข้างหน้าครับสวัสดีครับ see you ครับบ๊ายบายครับ